สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวง คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไร มาดูกันซีคลิปนี้สำหรับคนที่รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัว ใครจะเช็คดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาเลยนะ ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจเช็คหรือดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะคะ random นะ พลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์บางข้อความก็ได้นะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรดูแล้วเหมือนจะตรงกับคุณเลยนู่นนี่นั่นแล้วสงสัยนู่นนี่นั่นแอดไลน์มาเลย เพื่อดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อตรวจดวงส่วนตัวนะ ยิงคำถามมาได้เลยนะคะ โอเคไหม ประมาณนี้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปพลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบด้วยนะ ขอก่อน สิบ ใบแรกก่อนนะแม่มาดูกันซิว่า คุณกำลังสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะ คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไร หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรนะคะ พลังงานใบแรกเป็นตัวคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณนะ โอ้โห เจ็ดถ้วย มองเห็นพลังงานของคนที่หนึ่งเลย คุณเคยขอพร หรือบนบานศาลกล่าวต่อเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่คุณนับถือนะ สอง คุณเป็นคิดเอาไว้นานแล้ว อยากได้สิ่งนี้ อยากทำสิ่งนี้ อยากปรารถนาสิ่งนี้ มันอยู่ในความคิด มันอยู่ในหัวของคุณ เยอะแยะเลย หลายอย่าง หลายสิ่งนะ จินตนาการ ตัวเลือก ทางเลือก สิ่งที่ต้องเลือก สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่ปรารถนา เห็นไหม เจ็ดถ้วย หุย คุณจะสิ้นสุดการรอคอยนะ ฝันคุณกำลังจะเป็นจริง คุณกำลังจะสมหวัง คุณกำลังจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นนะ มาดูกันต่อเลย คุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไร ตอบโจทย์มากเลย เจ็ดถ้วยเปิดมาใบแรกเนี่ย โอ้ มันเป็นเรื่องที่คุณสู้มาตลอด เป็นเรื่องที่คุณพยายามมาตลอด เป็นเรื่องที่คุณติดตามมาตลอด เป็นเรื่องที่คุณแบบ เอออยากมาตลอดอะนะเป็นคุณเรื่องที่แบบคุณพยายามสู้พยายามอดทนพยายามอดกลั้นพยายามแบบฟันฝ่ามาตลอดอะนะเออนะคุณจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรอีกอะนะโอ้ผสมปรารถนาเจ็ดถ้วยเอ้ยราชินีถ้วย เห็นไหมไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาเด็กถือดาบขึ้นมามันเป็นเรื่องที่คุณพยายามเป็นเรื่องที่คุณต่อสู้มาตลอดเป็นเรื่องที่คุณแบบโอ้พยายามแบบอยากได้มาตลอดลบลาลบเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ในหัวคุณมาตลอดแล้วคุณพยายามแบบติดตามถามไถ่ดูนู่นดูนี่หาข้อมูลมาตลอดเลยกับเรื่องเรื่องนี้กับสิ่งสิ่งนี้นะอ่ะราชินีถ้วยบอกว่าคุณกำลังจะสมหวังนะในสิ่งสิ่งนั้นในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือในสิ่งที่คุณเคยขอพรเคยอธิษฐานเคยบนเอาไว้นะคุณกำลังจะสมหวังนะเออคือเรื่องอะไรล่ะ ราชินีดาบเอ้ยราชาดาบได้แน่นอนชัดเจนนะได้แน่นอนชัดเจนคุณจะได้นะคุณจะได้หยิบจับคุณจะได้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาเดส ไพ่เดทมานะคือชีวิตจะเปลี่ยนแล้วนะเออก่อนหน้านี้คุณเสียอะไรไปนะก่อนหน้านี้คุณสูญเสียอะไรไป นะคุณกำลังจะได้สิ่งใหม่มาทดแทนในสิ่งที่คุณเคยสูญเสียเขาบอกมาอย่างเนี้ยนะไม่ว่าคุณจะเสียเงินเสียทองหรือเสียอะไรไปก็ช่างนะคุณจะได้สิ่งใหม่มาทดแทนที่ดีกว่าเดิมนะต้องบอกเลยที่ดีกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้วคือสิ่งที่คุณเคยเสียมันไปแล้วอะนะคุณกำลังจะได้กลับคืนมานะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ Temperance นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยเห็นไหมไพ่ Death คือการเปลี่ยนแปลงการ transform การสิ้นสุดการจบกับสิ่งนี้จบกับปัญหาจบกับความทุกข์ยากจบกับวิบัติกรรมหรือเรื่องที่คุณสูญเสียอะไรที่คุณสูญเสียไปนะคุณจะได้กลับคืนมานะมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมไม่รู้แหละคุณไปเจอกับอะไรมาไปเสียอะไรมานะเพราะฉะนั้นสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นชีวิตมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามานะโอ้โหเป็นการ transform เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคุณจะได้สิ้นสุดการรอคอยอย่างแน่นอนนี่มันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามานานเป็นสิ่งที่คุณตามสืบตามส่องตามดูตามค้นหาข้อมูลมานานนะเป็นสิ่งที่แบบ จะมาสนองกิเลสคุณแล้วอืมนะจะได้ดั่งใจหมายแล้วจะได้กลับเข้ามาสนองความต้องการของคุณแล้วไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องความรักก็ประมาณนั้นแหละนะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็คือมันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามากในสิ่งสิ่งนี้คุณอยากได้มากคุณเอ่อค้นหาค้นพบติดตามอะไรนู่นศึกษาข้อมูลพยายามดูพยายามส่องอะไรตรงเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะได้แล้วมันเป็นแบบเหมือนแรงดึงดูดด้วยนะมันสั่งจิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานตรงนี้ Devil นะคุณจะได้สิ่งนั้นนะมาสนองตัณหาความอยากได้อยากมีของคุณแล้วนะสิ้นสุดการรอคอยนะเนี่ยคุณรอคอยจริงๆสามไม้เนี่ยคุณรอคอยจริงๆเออคุณจะได้แล้วคุณจะสมหวังแล้วเออนะคุณจะสมปรารถนาแล้วไม่รู้แหละนะแต่ละคนรอคอยเรื่องอะไรปรารถนาอะไรมีความอยากได้อยากมีอะไรอยู่นะโอ้มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบลับๆด้วยนะมาแบบอะไรอย่างนี้โอ้ The World ได้แน่นอน The World ได้แน่นอนอืมได้แน่นอน โอ้ยมันคือแบบ เหมือนแบบเราแอบเอาความลับของ จักรวาลเราแอบเอาความลับของ เอ่อฟ้าดินมาเปิดเผยให้คุณได้รู้ก่อนล่วงหน้า <laughs> นะโอ้นะ เหมือนว่าคุณก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเหมือนรู้ไปแล้วอะไรอย่างเนี้ยนะอ่ะทีนี้ ไพ่ The World คือครบนะปรารถนาสิ่งใดนะครบอุดมสมบูรณ์ ชีวิต ที่มีความสุขสมหวัง ในสิ่งที่คุณปรารถนาฝันคุณกำลังจะเป็นจริงสิ้นสุดการรอคอยนะสิ้นสุดการรอคอยนะไพ่ The World เนี่ยบางคนเนี่ยแบบครบอุดมสมบูรณ์นะ The World เนี่ยบ้านรถเงินทองความรักอะไรต่างๆนะแล้วแต่นะแต่ละคนรอคอยไม่เหมือนกันนะสิ้นสุดการรอคอยในเรื่องนั้นๆเลยที่คุณปรารถนาเลยนะกิเลสตัณหาเนี่ยคุณได้มามันมาสนองกิเลสตัณหาของคุณแน่นอนนะคุณรออะไรล่ะอยากได้อะไรมาสนองกิเลสตัณหาในตัวคุณล่ะมันเป็นสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดเป็นสิ่งที่คุณแบบสู้มาตลอดเออนะสืบส่องหาข้อมูลมาตลอดเออนะสิ่งสิ่งเนี้ยคุณจะได้มันมาสนองกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีของคุณแน่นอนไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนาะ uh, The World นะ บ้านรถที่ดิน นะความสุข คนรักคู่รักก็ได้เนาะเซอร์ไพรส์นะมันเป็นเซอร์ไพรส์มันเป็นความลับนะที่จริงอะเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นความลับมันเป็นสิ่งที่ต้องแอบซ่อนไม่เปิดเผยนะแต่ฉันแอบมาเปิดเผยให้เธอรู้ล่วงหน้าไปแล้วเออนะเอามาดูกันต่อสิว่า เธอจะสิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไรคนที่พบคลิปเนี้ยเก้าดาบ เก้าดาบ มันเป็น สิ่งที่คุณ เครียดกับมันมาตลอดอะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะมันเป็นสิ่งเรื่องที่คุณสิ่งที่คุณเครียดกับมันมาตลอดแหละ มันกำลังจะสิ้นสุดแล้วไม่ต้องเครียดแล้วทีเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณคิดเยอะคิดมากทำเป็นเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณเครียดหรือเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็ได้อืมสิ่งสิ่งเนี้ย เพราะคุณเคยสูญเสียเห็นไหม เดทเนี่ยคุณเคยสูญเสีย คุณเคยผิดหวัง คุณเคยพลาด อะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งสิ่งนั้นมาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเก้าดาบมันจะมาตอบสนองความเครียดให้กับคุณและ จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เออ มันจะได้หลุดพ้นปลดล็อกให้คุณสักที สิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไร เด็กถือเหรียญจ้ะการเงิน อ่ะใครคิดมากเรื่องเงิน นะ ใครคิดมากเรื่องเงินจะได้เงิน สิ้นสุดการรอคอยเรื่องเงิน โชคลาภก็ได้ด้วย เออ บางคนบอกเครียดจังเลยเนี่ยแม่นะ ไม่มีโชคไม่มีลาภเลยช่วงเนี้ยเครียด นะเครียดจะสิ้นสุดการรอคอยสักทีจะได้หรือยัง เออจะได้แล้ว จะได้โชคได้ลาภแล้ว สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะ ดูซิเรื่องอะไรอีก โอ้โห รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันใจอัศวินดาบ เออนะสิบเหรียญจ้ะ โชคดีจริงๆนะ เธอ เธอโชคดีจริงๆนะ มันจะมีแบบว่า คือ เป็นแบบความโชคดีทางด้านการเงินเกิดขึ้นสิบเหรียญเนาะ สิ้นสุดการรอคอยเรื่องเงินเงินทองทองนะ บางคนก็ได้มรดก อืม จริงๆ นี่เธอ เธอหวังมรดกอะไรหรือเปล่า เธอได้มรดกนะ สิบเหรียญเนี่ยคือมรดกได้เดทขึ้นมาอีกอะมายืนยันการันตีอะมันคือจากบรรพบุรุษ <laughs> จากสิ่งที่ตกทอดหรือมรดก อืม หรือใครมีธุรกิจกงสี เออ เขาอาจจะยกหุ้นส่วนให้เธอหรือเปล่า เออ เธอจะได้แบบได้มีแบบมีหุ้นส่วนในแบบธุรกิจครอบครัว เป็นหุ้นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ โอ้สิบเหรียญนะ สิบเหรียญสิบเหรียญ แอบหวังอะไรอย่างเงี้ยหรอ ความโชคดีทางด้านการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวย สิ้นสุดการรอคอยเรื่องการเงินขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดนะจ๊ะ มันเป็นสิ่งที่เธอปรารถนา มันเป็นสิ่งที่เธอรอคอย บางคนรอคอยเงิน จาก อะไรเรื่องราวต่างๆ เรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆ เงินจากอะไรของเธอก็ช่างที่เธอรอคอยอะเนาะ บางคนก็จะได้โชคลาภอย่างนี้เนาะ อ่ะใบสุดท้าย เธอจะได้สิ้นสุดการรอคอยเรื่องอะไร The Empress โอ้ไพ่ดีมาก สอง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  สองไม้ อืม สองไม้เท้า two of wands เพราะฉะนั้นตรงนี้ นี่ two ทางไกล ใครมีแฟนอยู่ไกลๆมั่ง อืม เธอจะได้แบบ หรือใครทำโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย สิ้นสุดการรอคอยมันมีข่าวดีทางไกลที่จะเธอจะได้รับนะ อ่อผู้หญิง The Empress ผู้หญิงเป็นสื่อ แม่ แม่หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีตำแหน่งคนที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ The Empress หรือช่วงเนี้ย หรือช่วงเนี้ยที่บ้านใครมีพระแม่ลักษมี หรือว่าเทพที่เป็นพระแม่เทพที่เป็นผู้หญิงอะ่ะ เธอลองขอโชค ขอเงินขอโชคกับเทพที่เป็นผู้หญิง พระแม่อะไรก็ได้อะไม่ไม่กำหนดพระแม่ลักษมีอะเพราะเทพอะไรก็ได้ขึ้นมาเป็น The Empress จักรพรรดินีเนาะแล้วก็ส่องส่อง สองไม้ทำไมฉันพูดยากจังเลยอะสองไม้เนี่ย Two of Wands เออ นี่พูดง่ายกว่า Two of Wands คือ โซเชียลออนไลน์การติดต่อการสื่อสาร การรอคอยในสิ่งที่เธอปรารถนา เห็นไหมมีโอกาสได้ขยับขยาย มีโอกาสสมหวังในสิ่งสิ่งนั้น เห็นไหมเนี่ย สามไม้ก็มาเนี่ย เธอจะได้จริงๆนะในสิ่งที่เธอรอคอยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเธอจะสมหวังแล้วนะ มันจะสิ้นสุดการรอคอยของเธอแล้วนะ เออ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย เธอจะโชคดีมาก เงินจะดกเงินจะเยอะเงินจะแบบเต็มเลยเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเงินสุดเลยนะ เงินแบบเศรษฐีเลยนะ เออ ประมาณนี้สิ้นสุดการรอคอยเรื่องนี้ในเร็วๆนี้นะคะอาโชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ